สวัสดีจ้า วันนี้ยายไก่ก็ได้ไก่บ้านมาสองตัวเด้อนี่ ได้ไก่บ้านมาสองตัวเนาะ จะมาสับต้มยำจ้าทุกคน จะมาสับต้มยำ ต้มยำ
อุ้ยอันนี้มันแม่จ๋า อันเนี้ย
เมื่อวานนี้ยังไม่ได้ออกมา ต้มยำ ต้มยำไก่บ้านนะจ้า ต้มยำไก่บ้าน เราก็จะมาสับเป็นชิ้นเป็นชิ้นกันนะจ๊ะ เอาไข่มันออกก่อนเนาะ มีไข่พร้อมเนาะ มีไข่น้ำนี้นี่ ไข่ก็มี ไก่บ้านเด้อนี่ค่ะ ไก่บ้าน มีไข่ด้วยนะ มีไข่อ่อนๆเนาะ ต้มยำเนาะ ต้มยำไก่บ้านเนาะ
แม่จ๋าขอเดินหน่อยนะจ๊ะ
อืม ไปเลย
เดินทางไหนขอเดิน
เดี๋ยวจะสับไก่ก่อนเออ สับไก่ต้มยำ
บีทำไรอ่ะบีไปกิน ไปกินน้ำที่อื่นสิจะมากินอะไรตรงนี้
สับไก่ต้มยำนะจ๊ะ อันนี้น้ำมันมันเดี๋ยวเอาไปถิ่ม สับไปเลย สับแล้วก็ต้มเคี่ยวไว้ค่ะ สองตัวด้วยนี่ต้มหม้อใหญ่ ต้มหม้อใหญ่เด้อสองตัวนี่ ต้มไปเปื่อยเนาะ ต้มไปเปื่อยนะจ๊ะ ต้มไก่บ้านกินอร่อยอร่อยนะจ๊ะ ตัวใหญ่เด้อค่ะ ตัวใหญ่ เมนูต้มไก่บ้านนะจ๊ะวันนี้ สองตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้อง ต้มไปเปื่อยเด้อ ต้มไปเปื่อย เดี๋ยวเราก็จะต้มหม้อใหญ่เลยนะ ไก่บ้านเด้อนี่ ซื้อมาสองตัวนี่ ต้องเคี่ยวไฟก่อนเด้อค่ะ เคี่ยวมันเปื่อยก่อนเนาะ มันจะเป็นตะกินเนาะ ไก่บ้าน เนื้อหลายๆเนาะ ไก่บ้านเนาะ บ่แม่นไก่พันธุ์เนื้อเด้อค่ะ ไก่บ้านอันนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวเฮาจะมาย่างหอมย่างกระเทียมกันเนาะจ้ะ มา มาดูวิธีทำกันนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้า อันนี้ก็ไก่บ้านเด้อค่ะพี่น้อง ไก่บ้านสองตัวเด้อค่ะ จะมาทำความสะอาดค่ะ ส่วนเครื่องในก็จะเอาไปต้มก่อนค่ะ เอาไปต้ม เอาไปลวกก่อนเด้อ มันจะได้บ่คาวค่ะ เครื่องใน มาดูวิธีทำกันเลยนะจ๊ะ ไก่บ้านสองตัวเลยนะวันนี้ อันดับแรกเราก็จะมาย่าง หัวหอมกระเทียมกันจ้า ไปรับชมกันเลยจ้า อันนี้ก็จิมาย่างหอมย่างกระเทียมเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ต้มยำไก่เนาะ มันจังกี่หอมค่ะ ย่างหอมย่างกระเทียมเนาะ มันจังกี่หอมเด้อค่ะพี่น้อง ย่างหอมย่างกระเทียมนะจ๊ะจะใส่ต้มยำไก่จ้าทุกคน เดี๋ยวก็มาปอกเอาเนาะ ต้มยำไก่เด้อใส่หอมย่างกระเทียมย่างมันจังหอมจ้า อันนี้ก็พริกทอดเด้อพี่น้องพริกทอดใส่ต้มยำไก่จ้าพริกทอดเนาะ เหลืองแล้วพริกขี้หนูสวนจ้าเดี๋ยวจีบุบบุบจักหน่อยเนาะเอาไปใส่ต้มยำไก่นะจ้าแซ่บๆเด้อ น้ำเดือดแล้วค่ะมาใส่เครื่องต้มยำกันเด้อ หนึ่งใบมะกรูด สองข่า น้ำมันเดือดเต็มที่แล้วจ้าเดี๋ยวเร่งแก๊สจักหน่อยก่อน น้ำมันเดือดเต็มที่แล้วเด้ออันนี้ตะไคร้เด้อนี่ขาดบ่ได้คือตะไคร้เด้อ ตะไคร้ ตะไคร้ค่ะใบมะกรูดใส่ไปแล้วเดี๋ยวหอมกระเทียม ไอ้นี่เดี๋ยวค่อยใส่ที่หลังเนาะมูนี่ค่อยใส่ที่หลังค่ะหอมย่างกระเทียมย่างไว้ใส่ที่หลังกับมะเขือเทศเนาะ น้ำเดือดเต็มที่เขาก็มาใส่ไก่บ้านเลยค่ะพี่น้อง อันนี้พิเศษเด้อนี่พิเศษ พิเศษน่องใหญ่ๆนี่พิเศษ ใส่ลงไปจ้าใส่ลงไปต้มไก่บ้านแซ่บๆอันนี้ก็พิเศษค่ะน่องใหญ่ๆนี่พิเศษ ทั้งสองตัวด้วยนี่ไก่บ้านมานี่ ต้มให้มันไปเปื่อยค่ะ ต้มไก่บ้าน ต้มยำไก่บ้านเนาะ หลายด้วยนี่ แม่หน่อยๆด้วยนี่หลายค่อยค่อยช้อนฟองออกค่ะพี่น้องค่อยช้อนฟองออกเด้อ ต้มไก่บ้านให้มันเดือดๆก่อนค่ะ ให้มันเดือดๆก่อนนะคะต้มไก่บ้าน เครื่องปรุงของเราก็จะมีน้ำมะขามเปียกด้วยค่ะพริกขี้หนูสวนเนาะ เดี๋ยวให้มันเดือดก่อนค่อยช้อนฟองออกนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยจ้าเราก็มาต้มน้ำให้เดือดนะจ้าต้มน้ำให้เดือดเราค่อยใส่ไก่เด้อค่ะพี่น้องเตรียมเครื่องไว้เบิดแล้ว ตอนนี้ก็จะไปปอกหอมปอกกระเทียมก่อนจ้าย่างเสร็จแล้วเด้อ ต้มน้ำให้มันเดือดก่อนจ้าจะค่อยมาใส่ไก่เนาะ น้ำเดือดแล้วจ้าพี่น้องน้ำเดือดแล้วช้อนฟองออกก่อน ช้อนฟองออกก่อนค่ะ ยังไม่ได้ปรุงเครื่องหรอก ป้อนช้อนฟองออกก่อนนะ ช้อนฟองช้อนมันมันออกก่อนเนาะมันจะมีมัน น้อยๆเนาะมันจะบ่น่ากินเนาะ ช้อนฟองออกก่อนค่ะ เคี่ยวไว้มันเปื่อยสักพักค่ะ ช้อนฟองช้อนน้ำมันมันออกเนาะมันจะมีน้ำมันน้อยๆใกล้บ้าน มันเป็นมันมันก็จะบ่แซ่บ ช้อนน้ำมันมันออกค่ะทุกคน มันก็จะมีฟองมีน้ำมันจักหน่อยละช้อนออกมันจะกินหนากินเนาะ เดี๋ยวจะค่อยมาปรุงเครื่องค่ะน้ำมะขามเปียกเนาะ ใส่กระเทียมเผา หอมเผาไปก่อนให้มันเข้าเครื่องเนาะค่ะ เดี๋ยวจังค่อยมาใส่น้ำมะขามเปียกใส่เกลือ ใส่รสดีใส่ชูรสเนาะพริกไว้ใส่ตามหลังเนาะมะเขือเทศไว้ใส่ตามหลังเนาะเดี๋ยวมันจะเปื่อยเกินค่ะ อันนี้เครื่องในเด้อค่ะเครื่องในนี่ต้มไว้แล้วนะต้มไว้แล้วใส่ไปเลยค่ะเครื่องใน พวกตับพวกหยังมันน่ะนะต้มแล้วต้มทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วใส่ไปเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะมะเขือเทศ มะเขือเทศนะคะใส่ลงไปเลย เราก็จะมาปรุงรสกันเลยจ้าทุกคน อันนี้ใส่ดอกเกลือลงไปค่ะใส่ดอกเกลือ น้ำมะขามเปียกด้วยค่ะใส่ลงไปโรดน้ำมะขามเปียกนี่ บักนาวใส่ตามหลังเนาะ ใส่มันหลายๆโรดไก่มันหลายมันสิบ่เปรี้ยว น้ำมะขามเปียกเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ชูรสค่ะใส่ชูรสเนาะ ตามด้วยชูรสของเรานะคะ ตามด้วยรสดีค่ะรสดีใส่ลงไปใส่ลงไปค่ะ หม้อมันใหญ่เนาะใส่มันหลายๆโลด น้ำปลาของเรานะคะน้ำปลาทิพรสค่ะ เราก็จะมีพริกขี้หนูสวนนะพริกขี้หนูสวนพริกทอด ต้นหอมเอ้ยผักชีฝรั่ง ผักชีไทยเนาะตามด้วย มีรากผักชีก็ใส่ลงไปค่ะมันจะได้หอมเนาะรากผักชี ลืมใส่รากผักชีเนาะมันมีเนาะ คนคุเล่คุเล่ให้เข้ากันค่ะใกล้สิเปื่อยแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ต้นหอมผักชีนะคะแล้วก็พริก ตามด้วยมะนาวทีหลังจ้า ต้มไก่ของเราก็เสร็จแล้วนะคะเปิดฝาจะเปิดฝา ใส่พริกขี้หนูสวนจ้าใส่พริกขี้หนูสวนเนาะพริกขี้หนูสวนพริกทอด ตามด้วยผักชีฝรั่งผักชีฝรั่งนะคะ หอมๆเด้อผู้ใดมักเปรี้ยวก็เติมบักนาวอีกค่ะแต่ว่าทางนี้ก็ใส่แต่อันบักขามเปียกกับบักนาวจักหน้อยบักนาวเดี๋ยวค่อยบีบใส่ถ้วยเอาค่ะอันนี้ก็เปรี้ยวพอดีแล้วรสชาติแซ่บๆค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ใส่ผักชี ผักชีฝรั่ง ผักชีไทย พริกขี้หนู พริกขี้หนูสวนเนาะ แล้วก็ พริกแห้งขั่ว พริกแห้งทอดด้วยค่ะ ผู้ใดมักเผ็ดก็เติมตามใจเอาค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ มากินต้มไก่ด้วยกันนะคะ